สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ช่องอึดเวียก Channel ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศไทยและก็อยู่ต่างประเทศครับมื้อนี้กาสีพามาเปิดราคาควายครับผม สถานที่ที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับผมบ้านหัวขัวตำบลเมืองเพียอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับผม อยู่คอกของเสี่ยเอครับผมเจ้าของบ่สะดวกเข้ากล้องนะครับมื้อนี้ <laughs> ควายบ่มีซื้อเนาะครับ
ครับยังไม่มีซื้อครับ
ควายบ่มีซื้อนะครับผมรอเจ้าของใหม่ไปตั้งเอาคันอยู่นี่ก็สิตั้งซื้อไว้นะครับควายเสือสายมั่งไหนครับ
กล้วยธรรมดาเท่านี้แหละครับ
เป็นควายบ้านนะครับควายโบราณนะครับ
ธรรมดาเท่านี้แหละครับ
ธรรมดาครับแต่ว่าเบื้องจากเบื้องหน้าตาเราสวยงามครับ
ข้างหลังคมดีครับ
ลำตัวยาวครับผมหน้าตาครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับอ่องข้อแตกนะครับผมอ่องคอผูกโบนะครับหน้าตา
หน้าทางดังคมดีครับ
ครับผมหน้าตาสวยงามครับความสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดครับ
หนึ่งร้อย
แต่จะมีไปอีกนิดๆอยู่แล้วครับแต่ว่าเอาเท่านั้นครับ
ครับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับแข้งขาดีนะครับผมขาก็ง่ายดีนะครับเดี๋ยวเบื้องด้านหลังนะครับเบื้องด้านหลังไหมนี่ครับด้านหลังวันอ้วนเต็มที่นะครับผมกันอ้วนเต็มที่นี่หังที่เป็นตะเบิ้งครับผม
ดู หนังหนาดีครับอาจารย์
ครับลำตัวดีครับหน้าตาสวยท้องเที่ยวใดแล้วครับนี่หรือควายสาวท้องไหม
ท้องที่สองครับตัวแรกเขาจะแยกเอาแล้วครับลูกแรกเขาจะแยกเอาแล้วครับ
อ๋อ ครับท้องที่สองนะครับอยู่ในท้องนะครับตอนนี้อยู่ในท้องตอนนี้ทับกับเก้าเจริญนะครับครับครับเก้าเจริญผ่านรอบนะครับนี่ครับใบรับประกันจากหมอผสมครับผม
หน้าทางดังคมดีครับนี่เบื้องข้างหน้าเลยครับ
ครับ
หน้างามครับ
หน้าสวยแข้งขาดีนะครับราคาครับผมเสียครับ
ว่าไว้เจ็ดสิบห้าครับเปิดไว้เจ็ดสิบห้าครับ
เปิดไว้เจ็ดสิบห้านะครับผม
ต่อรองได้ครับ
เจ็ดหมื่นห้าต่อรองได้ครับควายสวยงามครับผมหน้าตาดีครับมีอ่องข้ออุดมทัศนีควายไทยมีนะครับ
ว่า ครับ
มีชัดเจนนะครับ เจ็ดหมื่นห้า เบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดสาม
เสีย ศูนย์แปดสามครับ
สี่หนึ่งห้า
สี่หนึ่งห้า
สี่แปดสองสามครับ
สี่แปดสองสามความสูงนะครับอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ
อยู่อยู่อยู่
ครับผู้ใดนะครับที่ต้องการนะครับอยากได้ควายไปเลี้ยงนะครับผม อยากได้ควาย ไปเลี้ยงนี่กับ ท้องเลยนะครับ ท้องผสมกับเกาเจริญอย่างดีครับผม มีใบรับประกัน ไปรุ่นเบิ้งลูกอีกนะครับแม่กระล่ำตัวดีครับ ลูกตัวแรกเป็นไหนครับ
เขาเจ้าแยกเอาแล้วครับ
เห็นไหมครับเห็นลักษณะของลูก
ก็ถือว่าใส่ได้ครับเขาเจ้าแยกว่าได้บาง
อ่า
ได้ลูกลูกได้บางแปดเดือนเขาเจ้าแยกยานมเลยครับ
ครับผม ลูกงามเลยนะครับ
ครับงามครับ
หาดม ครับ
อืม
ควายเลี้ยงง่ายครับควายหูครับผม สนใจอยากได้ควายไปเลี้ยงครับเจ็ดหมื่นหาราคา
กันอ้วนมานี่ไทยเต็มดีขนาดเลยนะครับ
นะครับอ่า ครับผม ราคา เกษตรกรเอื้อมถึงได้ครับ วันที่อะไรเบิ่งกำหนดคลอด ปีนาครับผมวันที่สิบแปดเดือนแปดนะครับ หกสี่นะครับ ราคานี้มาต่อรองนะครับ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศไทยและก็ต่างประเทศนะครับผมที่กดไลค์กดแชร์ของผมนะครับคลิปของผมกาขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ครับผมหน้าตา สวยงามใช้ได้ครับแม่นี่ แถมยังมี เลือดดีๆนะครับอยู่ในท้องอีกต่างหากครับผม เอาให้ชมอีกสักรอบนะครับ ก่อนที่จบคลิปครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ กาขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ